สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะคะเฮาก็อยู่กันที่งานเซ็นทรัลพลาซานะคะ เป็นงานโชว์สินค้านวัตกรรม แล้วก็เห็นจังซี่ก็บ่ต้องแปลกใจนะคะว่ามันเป็นหมวก มันบ่แม่นหมวกนะจ้า
บ่แม่นหมวกค่ะ หวดค่ะ
เดี๋ยวเฮา
หวด
มันบ่แม่นหมวกคล้ายๆทรงมันคล้ายๆหมวก
เออ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะคะว่าหน้าตาแบบนี้นี่มันคืออีหยังสวัสดีค่ะชื่ออีหยังนะคะ
แม่ชื่อแม่ลึกจ้ะ
ค่ะเป็นลึกนะคะหนูสงสัยว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์จังซี่นี่มันคืออีหยังคะเอามาไว้เฮ็ดหยัง
จ้ะจ้ะ อ๋อหวดจ้ะหวดนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าธรรมดานี่แหละจ้ะ
อ๋อค่ะ
อ่า
เราผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเฮ็ดมาจากหยังนะคะมันถึงเป็นแบบ
อ๋อ
หน้าตาจังซี่ได้
อันนี้คือไม้ก้านตาลค่ะอันนี้ไม้ไผ่อันนี้ก็ไม้ไผ่ตัวเย็บนี่เป็นหวายจ้ะหวายหมดเลย
ค่ะ เราผลิตภัณฑ์แบบนี้นี่ มันมีสารเคมีบ่คะเป็นหยังมันคือแบบเป็นสีงามจังซี่แหมค่ะ
บ่จ้ะไร้สารจ้ะเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบธรรมชาติหมดจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ บ่มีสิ่งเจือปนอันใดเลยจ้ะอบด้วยไฟฟ้าจ้ะ
ด้วยไฟฟ้านะคะเฮ็ดให้มันแบบว่าสีมันงามแบบนี้ตลอดแม่นบ่คะ
จ้ะ แม่นจ้ะจ้ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ขวดเนี่ยมีจักขนาดแน่คะที่
โอ้มีหลายขนาดจ้ะอันนี้มัน
ขาย
1.8 แล้วก็ 1.1 2.2 3 ลิตร 5 ลิตร 10 ลิตรมีฮอด10 ลิตรจ้ะถ้าสั่งตัวใหญ่นี่ต้องสั่งก่อน
ก็คือเฮ็ดหลายๆขนาดเพื่อที่จะตอบโจทย์คนว่าบางคนก็อยู่ผู้เดียวอยู่สองคนบางคนก็เป็นครอบครัวใหญ่ก็ใส่ใบใหญ่เนาะค่ะเดี๋ยวหนูสิขอเบิ่งแหน่ว่ามันต่างกันบ่คะสำหรับแบบเฮานึ่งข้าวปกติกับนึ่งข้าวแบบหม้อไฟฟ้าแม่เปิดให้หนูเบิ่งแหน่ อ่ะ อ๋อ
ปกติจ้ะ มันจะนุ่มกว่าปกติจ้ะแล้วก็หอมอบไม้ไผ่จ้ะหอม
แล้วเวลาที่เฮาแบบว่าสิหุงข้าวเนี่ยเอ๊ยนึ่งข้าวเนี่ยเราต้องแบบใส่น้ำโดนบ่คะหรือว่า ส่ำเก่าคะ
ใส่น้ำครึ่งขอนิ้วชี้ค่ะ คงประมาณเส้นหนึ่งนั่นล่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็เอาลงไปในหม้อนี้เอาลงไปในหม้อนี้แล้วก็ปิดฝาแล้วก็หุงเลย
แม่นก็กดเลยกดปุ่มเลยเวลาน้ำมันแห้งมันก็สิดีดเองมันสิตัดไฟเองจ้ะก็สุกพอดีจ้ะ
ได้ไปได้แนวคิดแบบนี้มาแต่ไสคะ
อาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นออกมาแต่ไอ้ มหาลัย Ubon เพิ่นก็เลย
เป็นศูนย์วิจัยบ่คะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะจ้ะจ้ะแม่น เพิ่นก็เลยมาแนะนำ
ตั้งใจตอบ ตั้งใจตอบโจทย์แบบคนที่แบบเขาอยู่ในเมืองหรือเปล่าคะแบบ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
ยากก็เลยเอาไม้
ที่หุงบ่เป็นจ้ะที่
ไฟฟ้าไปโหลด
แม่นที่หุงข้าวบ่เป็นนึ่งข้าวบ่เป็นนะ นึ่งข้าวนี่มันยากเนาะ มันต้องก่อไฟ มันต้องมีหม้อนึ่ง มีหวดจ้ะ ตัวนี้สะดวกสบายมากจ้ะ
อันนี้แบบบ่ต้องซิกนะคะ แม่น
ค่ะ เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์หวดข้าวเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่เหมือนเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผสมผสานกับ ยุคความเป็นปัจจุบันนะคะ เพื่อที่จะให้หุงข้าวเนี่ยได้ทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวเมืองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ประกอบการหวดแบบนี้หน้าตาสวยๆแล้วก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ให้ความรู้สำหรับเรานะคะ แล้วก็กับคนที่กำลังฟังเทปนี้อยู่นะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ